สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่จะมาทำมันเชื่อมนะคะ ซึ่งรอบก่อนแม่ก็ทำไปแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้ทำคลิปนะคะ วันนี้เราก็ซื้อมาเยอะเลย ทั้งหมดนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ นี่ ตอนนี้แม่ก็หั่นนะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะปอก ปอกเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นครึ่งอีกทีนึง ยังไงเดี๋ยวแม่ขอตัวปอกนะคะ ตัวของเปลือกออกให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำต่อไปค่ะ นี่นะคะ เป็นมันที่แม่ได้หั่นเอาไส้เขาออกแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแข็งๆเหนียวๆนะคะ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ มันมีไส้อะ <laughs> แม่ก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรดีนะคะ นี่เราก็ต้องเอาออกแบบนี้นะคะ ทุกอันเลย นี่ก็จะเป็นรอยบังแบบนี้นะคะ ตอนนี้แม่ก็จะล้างนะคะ ให้เขาน้ำใสเลยนะ อันนี้ยังเป็นแบบขุ่นๆอยู่นะคะ เราก็จะล้างอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด น้ำค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการทำต่อไปว่าแม่จะเอาไปทำอะไรต่อนะคะ นี่นะคะเราจะล้างนะคะ ให้ครบเจ็ดน้ำจนน้ำเขาใสแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ก็จะเอามาใส่ในลังถึงนะคะ เดี๋ยวแม่จะเอาไปนึ่งค่ะ ก่อนที่เราจะเอาไปเชื่อมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่ขอเรียงตัวมันนะคะ ใส่ลังถึงก่อนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะนึ่งไป สามสิบ นาทีค่ะเพื่อนๆ ปิดฝาเลย เดี๋ยวตอนที่นึ่งสุกแล้วมาดูกันค่ะ นี่นะคะ มันของเรานะคะ นึ่งได้ที่แล้ว เขาจะใสขึ้นแต่ว่าไม่ถึงกับใสทั้งหมดนะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปเชื่อมนะคะ ตอนนี้มันของแม่นะคะ เดี๋ยวเราจะต้มอีกถาดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเยอะนะคะ เดี๋ยวแม่จะต้มให้สุกนะคะ อีกถาดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการทำต่อไปกันค่ะ นี่นะคะ มันของเราก็เชื่อมแบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะออกมาใสๆนะคะ อันไหนที่เขาอยู่ด้านบนนะมันจะเป็นอย่างเงี้ย แม่ก็จะเอาเขานะคะ ลงไปคลุกกับตัวน้ำเชื่อมนะคะ เราไม่ต้องเอาออกจากน้ำเชื่อมนะเพื่อนๆ เราจะใส่แบบนี้เลย เดี๋ยวแม่ก็จะมาทำน้ำกะทิกันนะคะ เพื่อที่จะเอามาราดตัวของมันเชื่อมนะคะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเดี๋ยวแม่ยกตัวนี้ให้ดู เนี่ยเขาจะใสๆแบบนี้เลยนะคะ นี่แล้วเขาก็จะฟูๆบานๆแบบนี้นะคะ นี่เราก็จะใส่ในน้ำเชื่อมไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวมาทำน้ำกะทิกันเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ก็จะมาเริ่มทำนะคะ น้ำกะทิแม่ใช้กะทิกล่องนะคะ สองร้อยมิลลิลิตร แบบนี้เลยนะคะ ตามด้วยเกลือนะคะ หนึ่งช้อนชาแบบนี้นะคะ คนๆเลยค่ะ น้ำกะทิก็จะข้นๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จะตามนะคะด้วยแป้ง บ้านเราเรียกอะไร แป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้า ใส่ไปประมาณ สองช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะ แม่ก็ใส่แป้งนะคะ ตัวของแป้งข้าวเจ้านะคะ ยังไม่ต้องเปิดแก๊สนะ กระเด็นกระดอนนะคะเพื่อนๆ เราก็จะคนนะคะ ให้แป้งเขาเข้ากับ ตัว กะทิของเราก่อนนะคะ ที่ใส่แป้งนะคะ เพื่อให้เขานะคะ มีความหนืดขึ้นนะคะ มีความข้นขึ้นนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ราดหน้าตัวของมันเชื่อมของเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆน่ะไม่ได้ใส่ตัวของ อ่าเขาเรียกอะไรนะ แป้งข้าวเจ้านะคะ เขาก็จะไม่หนืดนะ เพื่อนๆน้ำเขาจะใสๆ ก็เป็นน้ำเลยนะ แต่นี่ที่เราใส่แป้งไป เดี๋ยวนะเพื่อนๆ มันยังมีติดตรงช้อน เราต้องเขย่ามันอ่าละลายแล้ว นะคะ เขาก็จะไม่น่าทานนะคะ ตัวเดียวกันกับการทำ กะทิราดหน้าตัวข้าวเหนียวมูนนะคะ นี่ นี่ เดี๋ยวเราก็เข้ากันหมดแล้วนะคะ นี่ สูตรของแม่เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลไปสามช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะ น้ำตาลแม่ใส่ไปสามช้อนโต๊ะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดแก๊สเลย นี่ เดี๋ยวเราก็จะกวนจนน้ำตาลเขาละลายนะคะเพื่อนๆ เขาจะมีความหวานเค็มปะแล่มปะแล่มปลายลิ้นนะคะเพื่อนๆ นี่เลย ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ของแม่ใส่เพื่อความนัวๆนะคะ ใส่แล้วอร่อยมากเลยนะคะ สูตรนี้ อร่อยมากจริงๆ นี่ เดี๋ยวเราก็ต้อง ให้เขาละลายเลยนะน้ำตาล นี่ยังไม่ละลายนะ นี่นะคะ นี่ก็คือมันที่เราได้เชื่อมไว้นะคะ แม่ไม่ได้ตักเอาตัวน้ำเชื่อมขึ้นมาด้วยนะเพื่อนๆ เราตักเอาแค่มันมันออกมานะคะ แบบนี้เลยเขาจะใสๆ เนี่ย ดูชัดๆ นี่ เขาจะใสๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ ไอ้ที่มันที่แม่ได้ซื้อมาไม่ใช่มันมันอ่าห้านาทีนะคะ มันจะเป็นหัวเล็กๆเองเนาะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูตัวกะทิกันค่ะ นี่นะคะ น้ำกะทิของเราก็จะข้นๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ แม่ปิดแก๊สแล้วนะคะ เราจะไม่ให้เขาเดือดมากนะคะ ว้าว หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆหอมกะทิ นะคะ เราจะไม่ให้เขาเดือดแบบปุดๆเลยนะเพื่อนๆ เดือดพอขึ้นแล้วก็ปิดแก๊สเลยนะ เราจะไม่ให้กะทิเขาแบบเป็นเม็ดนะคะนี่ ไอ้ที่เห็นอยู่จะเป็นแป้งนะ เป็นแป้ง เราต้องจริงๆแม่ใช้ตะกร้อได้นะเพื่อนๆ แต่แม่ลืมเอาตะกร้อใช้นะ เราเลยใช้ช้อนนะ ต้องใช้ตะกร้อตีแป้งเขาก็จะเนียนขึ้นมานะคะ นี่เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะตักราดนะคะ ตัวมันเชื่อมของเราเลย เดี๋ยวแม่ขอคนให้แป้งเขาเข้ากันก่อนนะ แต่แม่ปิดแก๊สแล้วนะ ตอนนี้เราปิดแก๊สแล้วนะคะ ตัว อ่าเขาจะไม่หนืดเกินไปนะคะ เขาจะประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวไปเอาทัพพีตักราดก่อนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปราดนะคะ หนึ่งทัพพีนะเพื่อนๆ แบบนี้เลย นี่นะคะ นี่ ราดแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ฉ่ำๆไปเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ น่าทานไหมเพื่อนๆ เนี่ยกะทิเขาจะหนืดๆแบบนี้เห็นไหม พอเอาไปราดกับมันแล้วเขาก็จะข้นขึ้นนะคะ นี่เลย ยังไงแม่จะขอตัวไปทานก่อนนะคะ น่าหม่ำมากเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ แม่ชวนทำอะไร อยากกินอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ บ๊ายบาย ขอตัวทานก่อนนะคะ